โจะโบะเดียวไปเลยจ้า ดอกนี้ combo มาเท่าไหร่ โอ้โห super mega มาพันไปเลยจ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
เสียหายก็กราบสวัสดีผู้ทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับ ARMAJOKER นะคะเว็บใหม่มาแรงในกระแสตอนนี้เนาะใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ ARMAJOKER นะคะทุกคนไปจวดกันโลดเป็นครั้งแรกนะที่เข้ามาเล่นมาดูกันว่าเราจะปังหรือเราจะพังนะมาเล่นเกมโลมานะคะทุกคนหอบทุนมา300นะคะขออนุญาตกดเล่น bet 12 บาทเลยกันแล้วกันเนาะยังไงเจ้ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเจ้ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาดเนาะโอ้โหดอกนี้ combo ไปเลยลูกเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะคะผมอยากให้เจ้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนก็เมนต์มาบอกเจ้ได้เลยนะคะไปทุนหลักร้อยนะทุกคนจะสามารถเปลี่ยนเป็นหลักพันได้หรือเปล่านะ จะเข้าแบบจะมีสิทธิ์เข้า free spin หรือเปล่านะถ้า free spin เราครบมา7ตัวมันจะได้20หมุนฟรีเลยนะทุกคนแต่ไม่เคยได้จริงๆนะมีแต่10 free spin นะถ้าเคยได้แบบสูงสุดนะคะทุกคนก็มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะปังหรือจะพังไงเจ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะโอเคมาลุ้นต่อไปนะคะโอ้โหมันแบบยังไงอ่ะมันเล่น bet น้อยนะคะทุกคนหอบทุนมาไม่มากนะวันนี้นะ <laughs> ช่วงนี้ได้แค่ไหนก็ต้องเอาแค่นั้นไปก่อนนะคะทุกคนมาอยากเข้า free spin 20 free spin จังเลยอ่ะทุกคนเอาเข้า free spin ตอนไหนเนี่ยโอ้โหยังไงอะไรมาดอกเดียวรู้เรื่องมีเหลืองมีเกี้ยวไปเลยจ้าโอ้โห32 บาทโอ้โหโคตรเกลือเกลือจัดไปต่อดีครับใส่ bet 15 บาทเลยนะปรับ bet มาเป็น bet 15 บาทแล้วนะคะทุกคนอ่ะไปต่อนะคะทุกคนมา อะไรวะ ทำไมเงียบจังเลยอะ กลิ่นเค็มเกลือลอยมาแล้วนะ โอ้โห ดอกนี้ เอาดิ 1,000 นะทุกคน คอมโบไปดิ โอ้โห โคตรปังเลยอะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่อง super mega มา 1,000 นะคะทุกคน bet แค่ 15 บาทเองนะ บวกมาเกือบๆพันเลยทีเดียวนะทุกคน ขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันเนาะ โอ้โห ปังไม่ไหวมาก ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ARMAJOKER เนาะ มาแรงในกระแสตอนนี้ก็อย่าลืมไปตามกันเด้อสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ EP หน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า